ปัญหาวันนี้เป็นความกังวลของน้องสาวคนหนึ่งถามมาว่าคุณพี่คะหนูนะคะยังอายุน้อยอยู่เลยค่ะแต่หนูเป็นคนขี้หลงขี้ลืมลืมนั่นลืมนี่หนูจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าคะ คนเรานะชอบคิดว่าเอ้ยลืมนิดหน่อยลืมนิดหน่อยจะเป็นอัลไซเมอร์เลยเอางี้ถามคุณหมอดีกว่าว่าตกลงแล้วเป็นอย่างไรแก้ได้ไหมขอเชิญคุณหมอผิงจากสมิติเวชค่ะ
การขี้หลงขี้ลืมเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ จริงๆถ้ายิ่งอายุยังน้อยเนี่ยที่เจอได้บ่อยเลยก็คือ 1 นอนไม่พอหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีภาวะที่เครียดเรื้อรังเครียดมากนะคะ ก็อาจจะทำให้ช่วงนั้นเนี่ยเราขี้หลงขี้ลืมกว่าเดิมได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันทำให้ไม่มีสมาธิ หรือว่าดื่มสุรามาก ทีนี้เนี่ย ถ้าเรากลัวว่าเอ๊ะเราจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าก็อาจจะสังเกตตัวเองว่าอาการหลงลืมนั้นเนี่ยมันเป็นขนาดไหนนะคะ มักจะลืมเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยหรือเปล่านะคะ แล้วก็ มีอาการอื่นๆร่วมด้วยไหมเช่น เหมือนกับว่าการตัดสินใจการทำงานของเราเนี่ยมัน แย่ลงนะคะ หรือว่าบุคลิกภาพเราเปลี่ยนไปอาจจะถามคนใกล้ตัวนะคะ แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจก็ไปปรึกษาคุณหมออายุรแพทย์นะคะ เพื่อตรวจดูได้ค่ะสำหรับเบื้องต้นนะคะ คนที่รู้สึกว่าตัวเองขี้หลงขี้ลืมนะคะ ก็อาจจะดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนก็คือ 1. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 2. หมั่นออกกำลังกายบ้าง 3 ก็คืองดดื่มสุรานะคะ 4 ก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นพวกที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะคะ อาหารที่ไขมันสูงของทอดนะคะ ดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนง่ายๆค่ะ
ใจเย็นๆยังอายุไม่มากอย่าเพิ่งตีโพยตีพายว่าเราเป็นอัลไซเมอร์แก้ง่ายๆคือการตั้งสตินั่นเองอย่างเทียมอะไรหลายๆอย่างหรือบางคนดูโทรศัพท์ไปด้วยเอานั่นอะไรอะไรอะไรเอาดูไป เนี่ย มันก็จะแบบโอ้ตายลืมไปหมดเอาวันนี้จะทำอะไรจะนั่นจะนี่ตั้งสติให้ดีก่อนนะคะคุณแล้วก็บริหารสมองกันได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าดิฉันมีนักร้องนักแต่งเพลงหนุ่มหล่อเพิ่งเป็นโสดอุ้ยตายชีวิตเขาจะเป็นเช่นไรสักครู่เดียวค่ะ